สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด พิธาไม่พอใจประยุทธ์ หนีตอบกระทู้สดปัญหาปากท้อง ชี้เป็นเรื่องสำคัญเร่งด่วน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เนื่องจาก YouTube มีการจำกัดการมองเห็นของช่องเรื่องเล่าข่าวเด็ด เพื่อให้ท่านผู้ชมไม่พลาดข่าวสารประจำวัน ทางทีมงานจึงได้สร้างช่องใหม่ ชื่อ insight NEWS ฝากกดติดตามได้จากลิงก์ข้างล่างด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทีมสื่อพรรคก้าวไกล รายงานต่อสื่อมวลชน ว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ตั้งกระทู้ถามสดกรณีปัญหาเศรษฐกิจฟุบเฟ้อ ต่อประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี โดยระบุว่าเป็นเรื่องใหญ่และกระทบกับพี่น้องประชาชน แต่ตัวนายกกลับไม่ยอมมาตอบคำถามเมื่อมอบหมายให้สันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังมาตอบแทน แต่ก็มีการทำหนังสือขอเลื่อนตอบคำถามจากรัฐมนตรีช่วยอีก ข้อบังคับสภาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ระบุว่านายกรัฐมนตรีต้องเข้าร่วมประชุมสภาเพื่อตอบกระทู้ด้วยตนเอง เว้นมีเหตุจำเป็นนั้นให้แจ้งต่อประธาน และต้องกำหนดว่าจะมาตอบได้เมื่อใด และข้อกำหนดว่า หนึ่งร้อยห้าสิบหก การตั้งกระทู้ถามสดด้วยวาจา มีเงื่อนไขว่าต้องเป็นเรื่องสำคัญ เร่งด่วน และเป็นเรื่องที่มีผลกระทบเป็นวงกว้าง ซึ่งเรื่องค่าครองชีพผันผวน รายได้ประชาชนหดหาย เป็นเรื่องที่เข้ากับเงื่อนไขที่นายกต้องมาตอบ จากนั้นนายสุชาติตันเจริญ รองประธานสภา ซึ่งทำหน้าที่ประธานสภาในขณะนั้น กล่าวว่าเห็นด้วยกับข้อหารือของพิธาและมองว่ามีเหตุผล เพราะตนเองก็เคยท้วงติงเรื่องนี้ไปยังนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีมาแล้ว ว่าการมอบหมายให้ใครมาตอบคำถามแทน ต้องตรวจสอบว่ารัฐมนตรีมีความพร้อมหรือไม่ จากนั้นพิธาได้ลุกขึ้นอภิปรายอีกรอบว่าเรื่องเศรษฐกิจฟุบเฟ้อเป็นปัญหาที่มีขอบข่ายความรับผิดชอบครอบคลุมหลายกระทรวง นายกรัฐมนตรีจึงไม่สามารถส่งรัฐมนตรีกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งมาตอบได้ ส่วนเรื่องวิกฤตพลังงานที่ตนต้องการถามก็เช่นกัน เกี่ยวข้องกับหลายกระทรวง ไม่ว่ากระทรวงอุตสาหกรรม กระทรวงพลังงาน กระทรวงคมนาคม หรือวิกฤตอาหารก็เกี่ยวกับกระทรวงพาณิชย์ กระทรวงเกษตร เรื่องรายได้หดหาย เกี่ยวกับกระทรวงแรงงาน กระทรวงพัฒนาสังคม และกระทรวงท่องเที่ยว ตนคงไม่สามารถถามรัฐมนตรีไล่ไปแต่ละกระทรวงได้ แต่เชื่อว่าถ้านายกมาตอบ จะตอบคำถามเหล่านี้ได้ครอบคลุม และจะเป็นประเพณีที่ดี และขอให้ปฏิบัติตามข้อบังคับที่ หนึ่งร้ ห้าสิบเอ็ด แค่บอกว่าติดภารกิจไม่พอ เมื่อเลื่อนต้องบอกให้ชัดว่าจะมาตอบสภาได้เมื่อไหร่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากประชาไทย ฝากกดติดตามช่องใหม่ insight NEWS ได้จากลิงก์ข้างล่างด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ